สวัสดีค่ะ FC วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตร แต่ไม่ทำเกษตรนะคะ วันนี้จะไปเลาะเอาบุญจ้า นะคะ บรรยากาศบนรถนะคะ ไปกับปู่สำแล้วก็คุณป้า คุณลุง คุณย่าคุณป้า สวยสวยที่สุด ในจักรวาลนี่เลย
เสื้อก็สีสดด้วย
เสื้อก็สดใสไม่เหมือนย่าหน่อยเด้มันคนละคนนะคะ คนน่ะทักผิดทักถูก ว่าเป็นย่าหน่อยตลอด ดูสิคะ FC เหมือนกันตรงไหนเนี่ย สวยต่างกันนะ ก็ ปู่สำก็ไป ปู่สำเป็นคนนำทีมนะคะ
คนขับรถว่ะ
เป็นคนขับรถให้ เรื่องสนุกนี่ยกให้ เรื่องสนุกเรื่อง ฟ้อนรำม่วนร้องเพลงนี่ยกให้คุณปู่นะคะ
แต่ย่าหน่อยทำไม่เป็น
วัน แต่ย่าหน่อยร้องรำทำเพลงไม่เป็นแต่ พอคุยได้ วันนี้ขณะเดินทางปู่สำจะคลายเครียด อะไร จะร้องเพลงได้ไหมขอเพลงหนึ่ง คลายเครียด
ยัง ยัง
เพราะว่าการเดินทางมันก็ไกลหน่อย เราก็ต้องผ่อนคลายมัน
10 นาที
จะได้ถึงเร็ว
15 นาที
กี่นาที
ใจปู่ร้องเพลงอะไรล่ะ
เอาขั้นแรก
ตามใจชอบปู่ ปู่ชอบเพลงอะไร
ตามใจแม่เจ้าทั้งหลายวะ
มี FC เคยบอกว่าอยากฟังเพลงคุณปู่ร้องนะคะ FC ก็ตามใจ ผู้อยากฟังนะคะ แต่อาจจะขัดใจผู้ไม่อยากฟัง ก็ ทนเอาหน่อยนะคะ เวลา
เพราะว่ามีคนอยากฟังอยู่
ร้องนี่ก็ไม่ค่อยมีเนาะมีแต่ เวลาขึ้นรถมันถึงจะมีเวลาได้ร้องเพลงนะคะ ขออนุญาต ติดไมค์ให้คุณปู่ก่อนนะคะ ติดไมค์ให้คุณปู่ก่อน จะได้ร้อง และถนัด ปู่สำ เริ่มต้นหน่อยจ้า
อ๋อ
เอาเพลงอะไรเนาะ
ปู่สำจะร้องเพลงให้
เอา
บรรดาหนุ่มๆแก่ๆทั้งหลายนะ หัวอกเดียวกันนะหัวอกเดียวกัน
ไม่อย่าว่าหัวอกเดียวกันเนาะ
นะ หัวอกเดียวกันที่จะมาเหมือนคุณปู่นะ
จะแก้ข่าวให้อยู่นี่
ย้อนว่าเจ้าของ เกิดมาโดนเลยเท่า อยากจีบอยากเว้า หาวน้ำสาวสำน้อย เธอจนหัวอกยังมาตึกหลอกด้วยคำสำบอย ลงมักเด็กน้อยต้องคอยเอาใจเจ้าหนอ อยากได้อีหยัง ผู้เท่านี้ก็หาให้ ซื้อทองให้ใส่ เหลื่อมแต่แขนทั้งคอ มือถือรุ่นใหม่เงินทองให้ใส่จนพอ ยังแอบของหนุ่มรูปหล่อเข้ามานอนเคียคอคึดนอกใจเฮา บ่สมเคิดมาก มาเหตุพอคักน้องอย่าพาใจอื่นเข้าห้อง ห้องก็ห้องเฮาเศร้า เตียงนอนหมอนข้างทุกอย่างใส่ใจคือเรา เสียค่าห้องเศร้า บักเฒ่ายังมาเสียใจ ย้อนมักเขาลาย ที่ตายน้ำเด็กนายอง บ่เบิ่งเจ้าของ ว่าเกิดตั้งแต่รุ่นใด ผิดหวังตำเท่าอยากอายคนเด้อกันสิห้องไห้ กันน้ำตาไว้ให้มันไหลลงหัวใจเหี่ยวเหี่ยว ผู้เฒ่ากระทำนี่เนาะเพราะว่า คือ
หนักเล็กหน่อย
หักแต่สาวทำหน่อยแต่ว่าเจ้าของมันเฒ่าเขาตายล่ะ
เฒ่า ฮู้โตอยู่บอกว่าเฒ่าพอตาย
บ่พอตายดอกร้องเพลงได้อยู่
บ่สมเกิดมาก มาเฮ็ดพอคักแต่น้องเจ้าหาใจอื่นเข้าห้อง ห้องก็ห้องเฮาเศร้า เตียงนอนหมอนข้าง ทุกอย่างใส่ใจคือเรา เสียค่าห้องเศร้า บักเฒ่ายังมาเสียใจ
ย้อนมาเขาหลาย
ย้อนว่าจะคอย ที่ตายน้ำเด็กน้อยย่อง
เด็กน้อยย่อง
บ่เบิ่งเจ้าของ
บ่เบิ่งเจ้าของ
ว่าเกิดตั้งแต่รุ่นใด
เกิดตั้งแต่รุ่นใด ผิดหวังซ้ำเก่า
ผิดหวังต่ำเท่าอยากอายคนเดียกันสิห้องไห้
ไกลคนเด็กที่ห้องไห้
กันน้ำตาไว้ให้มันไหลลงหัวใจเหี่ยวเหี่ยว
น้ำตาไว้ให้มันไหลลงหัวใจเหี่ยวเหี่ยว
เอาเพียงเดียวอีกละ
จบแล้ววะ
จบแล้วหยิบไม่ยังเอาไม่
จบแล้วค่ะ FC
ฝาก FC ด้วยครับ
แล้วก็
ย่าหน่อยทำเกษตรปู่สำกำเกษตรนะ
คือว่า เพลง ก็คือเพลงเนาะค่ะ FC แต่ว่าไอคนที่ร้องก็ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะคะขอแก้ข่าวให้นะคะจะหาว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าปู่สำอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ นี่ก็ลองไปตามเนื้อเพลงนะคะ FC ที่จริงแล้วปู่สำเป็นคนรักลูกรักเมียรักครอบครัวลูกหลาน
ใช่ รักลูกรักเมีย
จริงไหมปู่สามหรือว่า
แต่อย่าเผลอนะ
เป็นดัง เพลง
<laughs>
เมียเผลอเจอกันใหม่ที่สัน
ถ้าเผลอเจอกัน
<laughs> เอาเมียเผลอเจอกันใหม่ได้ไหม
ว้าพอแล้ว
พอแล้ว
พ่อหรอปะ
ประตูห้องเศร้า
อ๋อ อ้าว
มีรองเท้าสองคู่ยังกัน
อ้าววันนั้นก็ร้องไปและเด้ เอาเพลงใหม่ได้ไหมล่ะ
เพลงใหม่ป่ะโอ้
เออ
มันหลายเพลงก็จะจำเพลงใหม่ป่ะยังไม่ขึ้นเลย
เออเอาเพลงใหม่เพลงใหม่เพลงนั้นร้องไปแล้ว อ้าวคิดไม่ออกบอก
คิดไม่ออก
<laughs>
เดี๋ยวใส่เข้าไป
มันไม่ได้ มัน
แอป
ทางมันคดคดโค้งโค้ง
กดรีโมทเข้าไปกดรีโมทเข้าไป
ทางมันคดคดโค้งโค้งเดี๋ยวมันจะสลับ
โอ
ก็ขอขอบคุณพี่นะที่
้
ผ่านบ้านไปก่อน
ติดตาม ย่าหน่อยทำเกษตรนะ
แค่นี้ก่อน ให้ย่าหน่อยคุย
เออ ฮะ
ติดตาม
อ่า
ตลอดในเรตาเล่
เอาหนุ่มหน้าข้าสาวหน้าเกลือลอง
อ๋อมันไม่ถูกอ๋อมันไม่ถูก
ฮะ มันเป็นไรอ่ะ เราก็ไม่อย่าเราก็อย่าเราไปลองเพราะมันจะเสียลิขมันจะติดลิขสิทธิ์เราไม่ต้องลองเพราะเออลองเพี้ยนเพี้ยนไป
ก็มันก็ ไม่พอหรอก
เพี้ยนไปนั่นแหละ
เออ
นั่นยากคุณลองก่อน
เอาเนื้อหาสาระไปตาม อัตภาพ
ตามภาษาคนแก่
ก็ทำไปตามภาษาอะไรเนี้ย
เออ คลายเครียดคลายเครียด
จะผู้ทำก็ร้องไป ถูกมั่งไม่ถูกว่างขออภัยด้วยนะ
เออ มา
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่ที่โนนจันทน์
พี่มาเจอคนงามคนงามที่อำนาจเจริญ
ยังต่อไป นับว่าเป็นบุญของน้องที่มาพบ
รักน้องก่อน
อะไร
อยากไปอยู่ตั้งที่อำนาจเจริ
หลงเนี่ยหลงเนี่ยหลงเนี่ย
ญ
เอาไปอัน
เอา
ไปเปลี่ยนของเขาหลายมันเลย <laughs> มันเลยลืมสน
ไม่เป็นไรหรอก
เอาไป <laughs>
ไม่
เอาต่อไป
พูดไปเดี๋ยวจะถึงแล้วนี่
ใกล้จะถึงแล้วบ่
อ๋อพอแล้ว
คลายเครียดไปหลายเติบอยู่ได้นี่
ก็จะไปตามนี่
อายุจะอยู่ได้100ก็จะอยู่ได้
เอา100 ปีก็พอเนาะ
100 ปี2 ปี
จิบจิบ
นี่แหละชีวิตชนบทท้องถิ่นบ้านเราเนาะ FC ก็ความสุขเล็กๆน้อยๆก็ พอประมาณ ดีกว่าเครียดเนาะดีกว่าเครียด ได้กำไร มีความสุขนาทีสองนาทีก็ดีใจแล้ว เออ ได้ยิ้มครั้งหนึ่งก็มีความสุขไปเป็นเดือนนะคะ FC
ก็ดีแล้ว
เออ
มันร้อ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 นเกินไป
อำนาจเจริญร้อนจัดมากเลยนะคะอำนาจเจริญเดี๋ยวนี้
เพิ่งร้อนวันนี้แหละ
ร้อนมาก หลังจากหนาวมาหลายวันแล้วก็เพิ่งมาร้อนวันนี้นะจัดมากเลยนี่ เออ
มื่นพรุ่งนี้จะร้อนกว่านี้อีก
เออนับวันนะออกรถออกบ้านไปไม่ได้เลยจะวินหัว <laughs> วันนี้ วันอาทิตย์บอกฮะ
วันเสาร์
วันเสาร์
โอ้ยวันเสาร์บอก แต่ว่าเราก็หนีเที่ยวอีกแล้วนะคะ FC ย่าหน่อยปู่สำแล้วก็ทีมงาน สนุก <laughs> หนีเที่ยวอีกแล้ว
จะไปเอาบุญบ้านเก่า
จะไปเอาบุญบ้านเก่าปู่สำค่ะ จากอำนาจเจริญไปบ้านปู่สำนี่ก็12 กิโลเนาะ แม่นบ่
12 9 กิโล
ฮะ
9 กิโล
9 กิโลเราบอกเอานึกว่า12 กิโลไม่ใช่เหรอ
9 กิโลถึงบ้านก็10 กิโล
ก็ร้องเพลงพอประมาณก็เดี๋ยวก็ถึงแล้วนี่ค่ะปู่สำนี่มาทุกวันนะ มาบ้านเนี่ย สมัยแต่ก่อนนี่ถนนหนทางไม่ดีนี่มาเป็น2 ชั่วโมงนะคะนี่แต่ก่อนนี่เป็นทางดินเดี๋ยวนี้เป็นทางลาดยาง ก็มาแป๊บเดียวก็ถึง จากอำนาจเจริญมา
แต่ก่อนนี้ปู่สำ
กินข้าวที่บ้านเก่านี่ก็
ขี่จักรยานนะ
แป๊บเดียว
ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่จักรยาน
แต่ก่อนปู่สำเนี่ยขี่จักรยานนะคะไม่มีรถมี อันนี้
เสียงดนตรีดังแล้วตึมตึมหมอลำลำแล้ว
ลำบากมาก ขี่จักรยาน จากบ้านหนองหินนี่ไปอำนาจเจริญนี่ก็ หลายชั่วโมงอยู่เนาะ
ไปเจ้า
เพราะว่าทางไม่ดีสมัยก่อน โอ้
หมอลำเสียงหมอลำ
พอดีได้คลิปหนึ่งนะเนี่ย11 นาที 30แล้วเนี่ยนี่ โอ้ กิโลละนาทีเด้นี่แม่นบอ
นั่นแหละมัน9 นาที9 กิโลก็
เขามาตั้งอยู่นี่ ถึงแล้วนะคะบ้านปู่ย่าบ้านหนองหินบ้านปู่สำ นี่ถึงแล้วนะคะ เป็น อยู่ท้องถิ่นชนบท แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเยอะ บ้านเมืองก็มีบ้านมีอะไรพัฒนาถนนหนทางก็ดีขึ้นนะคะ FC นี่เห็นไหมคะ นี่ พามาดู วิถีชีวิตท้องถิ่นเรานี่ พา FC มาดูนะคะ นี่ แถวๆนี้ก็มีบ้านญาติๆกันหมดนะคะ FC ข้างทางนะนี่บรรยากาศข้างทาง ขาดตกบกพร่อง พูดผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ FC มาถึงบ้านปู่สำแล้ว บ้านปู่สำเคยอยู่เคยนอน
เป็นบ้านย่าจะไปทางไหนไปทางนี้วะ
นี่มีแต่ แถวๆนี้มีแต่บ้านญาติกันเนี่ย กับไปพื้นที่เราไป
อ๋อเขาว่าอยู่ผีเด้
บอก นี่ค่ะ FC นี่
จังไปพุ่น
หลานนี่บ้านหลานนะคะ FC บ้านปู่สำยังไม่ถึงนี่ไปบ้านหลานนะคะ
พอแล้ว พอแล้ว
ถึงแล้วนะคะ FC คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ ปู่สำ ค่ะ